โอเค วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการรีดผ้าแล้วก็ teacher มีเกมใหม่ให้ด้วยท้าย หลังจากที่เรียนเสร็จนะลูกเราจะมีเกมใหม่มาให้เล่นกัน อ่ามาดูการรีดผ้าเห็นเห็นพอย teacher ใช่ไหมคะ เห็นใช่ไหม
ครับ
โอเค มาการรีดผ้านะลูกบางคนอาจจะเคยรีดแล้วเนาะบางคนอาจจะไม่เคยเลยก็ได้เนาะ อ่าเรามาดูกันว่าต้องเตรียมวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างอ่ะเขาถามนักเรียนว่านักเรียนเนี่ยคิดว่าเสื้อผ้าหมายเลขใดควรนำไปรีดเพราะเหตุใดคะ อ่ะเสื้อตัวไหนที่ควรนำไปรีดลูกหนึ่งหรือสอง
หนึ่งค่ะ
หนึ่งใช่ถูกต้องเพราะว่าเป็นอะไรลูกมันเป็นเสื้อผ้าที่ใส่ไปออกงานได้เนาะออกข้างนอกได้ส่วนเสื้อที่สองเนี่ยเป็นเสื้อยืดใส่อยู่บ้านอะไรเงี้ยก็เลขหนึ่งก็เลยควรที่จะรีดมากกว่าเลขสองเนาะ
หนึ่งครับ
โอเคต่อไป การรีดผ้าลูกเป็นวิธีการทำให้ผ้าเนี่ยรีบเรียบโดยอาศัยความร้อนจากเตารีดเนาะเสื้อผ้าที่ควรนำมารีดก็อย่างเช่นชุดนักเรียนชุดทำงานชุดไปเที่ยวเนาะซึ่งการสวมใส่เสื้อผ้าที่รีดแล้วเนี่ยจะทำให้ผู้ที่สวมใส่เนี่ยดูเรียบร้อยสะอาดแล้วก็มีบุคลิกที่ดีนะลูกอ่าถ้าสมมติว่า teacher เนี่ยจะไปสัมภาษณ์งานและ teacher ใส่ใส่เสื้อ เสื้อตัวนี้เสื้อเชิ้ตมีปกอย่างนี้แต่ว่า teacher ไม่รีดเลยก็คือแบบยับยุยี่ไปหมดเลยเงี้ยคนที่สัมภาษณ์ teacher เขาจะรับ teacher ไหมลูก
ไม่
ไม่ค่ะ
เพราะอะไร ทำไมถึงไม่รับรู้จักภายนอกแล้วไม่รับเลยเพราะอะไรลูก
ไม่มีระเบียบ
ไม่มีระเบียบแต่งกายไม่เรียบร้อย
แต่งตัวไม่เรียบร้อยค่ะ
ใช่เพราะว่า
ไม่มีระเบียบ
เหมือนแบบว่าถ้าถ้าสมมติ teacher ไปเป็นอ่ะสมัครเป็นครูอย่างเงี้ยแต่ถ้า teacher ไม่ไม่รีดผ้ามาอย่างเงี้ยแล้วตอนมาทำงานเป็นตัวอย่างให้นักเรียนก็ไม่ได้ใช่ไหมลูกแล้วก็ไม่มีความเรียบร้อยเนาะไม่มีการเตรียมตัวถ้าสมมติว่าเราแบบจะรู้ว่าเราจะไปสัมภาษณ์งานใช่ไหมลูกเราก็ต้องเตรียมมาตั้งแต่คืนนี้อะไรนะแล้วก็พรุ่งนี้จะไปสัมภาษณ์ก็คือรีดผ้าเตรียมตัวให้เรียบร้อยเนาะ อ่าต่อไปเรามาดูการรีดผ้าเนาะตามกระบวนการมีขั้นตอนดังนี้นะลูกข้อหนึ่งก็คือการวางแผนโดยสร้างแผนที่ความคิดเพื่อให้เห็นภาพรวมของการทำงานดังนี้นะลูกอ่าการรีดผ้าเราต้องตั้งวัตวัตถุประสงค์ก่อนการวางแผนเนาะก็ต้องตั้งวัตถุประสงค์ก่อนว่าเรารีดผ้าเนี่ยเพื่ออะไรเนี่ยเขาแยกมาให้ก็คือรีดผ้าให้เรียบแล้วก็ช่วยงานบ้านคุณพ่อคุณแม่เนาะมีสองอย่างวัตถุประสงค์หลักๆเลยอ่านักเรียนฟังฟังไว้ทั้งหมดนะลูกเพราะว่าเนื้อหาทั้งหมดเนี้ยจะไปอยู่ในเกมที่เราเล่นท้ายท้ายชั่วโมงนะลูกจำจำให้ขึ้นใจ แล้วก็สิ่งที่ต้องจัดเตรียมก็คือวัสดุอุปกรณ์ ก็มีอย่างนี้อย่างเช่นเตารีดกระบอกฉีดน้ำที่รองรีดเนาะแล้วก็ไม้แขวนเสื้อแล้วก็เสื้อผ้าที่เราจะรีด ต่อไปศึกษาวิธีการวิธีการรีดเนาะ ก็คร่าวๆก็คือข้อหนึ่งคือ พรมพรมผ้าก่อนพรมน้ำพรมน้ำลงบนผ้าเนาะแล้วก็ต่อไปก็ถึงขั้นตอนการรีดพอรีดเสร็จแล้วก็ต้องตรวจสอบผลงานว่ามันออกมาโอเคหรือไม่โอเค ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการปรับปรุงแก้ไข ถ้าสมมติว่าเรารีดแล้วแต่ว่ามันยังไม่ยังไม่เรียบ เราก็ต้องปรับปรุงแก้ไขแล้วก็รีดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะลูกโอเค ต่อไปนะคะ ข้อสองก็คือการปฏิบัติงานก็คือโดยลงมือรีดผ้าตามขั้นตอนต่อไปนี้นะลูก อ่ะการรีดเสื้อเนาะข้อหนึ่งก็คือใช้กระบอกฉีดน้ำฉีดพรมเสื้อที่รีดแค่พอชื้น ไม่ใช่ไม่ใช่เปียกชุ่มนะลูกแบบพอชื้นให้มันมีน้ำเฉยๆแล้วก็ม้วนใส่กระมังแล้วก็โอ้แป๊บนึงนะลูก เสียงเสียงอะไรคะ ปิดไมค์ปิดไมค์หน่อยลูก เอออ่าต่อไป ก็คือเสียบเตารีดเนาะแล้วก็ปรับอุณหภูมิให้พอเหมาะกับชนิดของผ้าที่จะรีดเนาะแล้วก็ทดลองรีดส่วนที่อยู่ด้านในก่อน อ่ะข้อสามก็คือ เริ่มรีดโดยการวางเตารีดเนี่ยลงบนเสื้อด้านหนึ่งแล้วก็ใช้มือที่ไม่ได้จับเนี่ย ดึงผ้าให้ตึงนะแล้วก็รีดไปตามแนวยาวของเสื้อผ้าเนาะรีดไปจนผ้าที่พรมน้ำเนี่ยแห้งแล้วก็เรียบ อ่าขั้นตอนที่สี่ก็คือนำเสื้อที่รีดแล้วเนี่ยใส่ไม้แขวนติดกระดุมคอจัดแขวนเสื้อให้เรียบร้อยเนาะแล้วก็เก็บไว้ในตู้หรือว่าจะแขวนไว้ข้างนอกก็ได้ อ่าต่อไปนะลูกก็คือ วิธีการรีดกางเกงขั้นตอนที่หนึ่งนะกางเกงนักเรียนกางเกงยีนอะไรก็ได้หมดเลยเนาะก็คือข้อหนึ่งก็คือรีดขอบเอวกางเกงด้านในและส่วนที่เป็นกระเป๋าทุกใบนะลูกทั้งกระเป๋าด้านข้างและกระเป๋าด้านหลัง ต่อไปขั้นตอนที่สองก็คือรีดด้านหน้าของกางเกงถ้ามีจีบอาจใช้หมอนรองรีดช่วยในการรีดให้
เจอครับเพิ่งเข้าครับ
ครับ ว่าไงครับ อ้าว
เพิ่งเข้าครับเจอ
ครับครับโอเคครับ เพิ่งเริ่มลูกไม่เป็นไรอ่ะถ้าสมมติว่ากางเกงที่มันมีจีบข้างหน้าลูกก็คือมันจะมีหมอนหมอนอันเล็กๆเนาะสอดเข้าไปแล้วก็รีดให้ให้จีบเนี่ยมันเป็นจีบเรียบๆเนาะ อ่ะต่อไปขั้นตอนที่สาม ก็คือรีดด้านหลังจากกางเกงตั้งแต่ขอบเอวกางเกงถึงด้านหลังเนาะขั้นตอนที่สี่ก็คือรีดส่วนขาของกางเกงโดยจับจีบทีละข้างเนาะวางซ้อนกันทั้งซ้ายและขวารีดทั้งด้านนอกและด้านในให้เรียบเนาะแล้วก็ระวังอย่าให้เป็นสองจีบเสร็จแล้วแขวนเก็บไว้ในตู้เสื้อผ้าหรือข้างนอกก็ได้นะลูก อ่าต่อไปการรีดกระโปรงง่ายๆมีแค่สองขั้นตอนก็คือขั้นตอนที่หนึ่งรีดขอบกระโปรงด้านในและด้านนอกเนาะแล้วจึงรีดตัวกระโปรงข้อสองก็คือถ้ากระโปรงนักเรียนมีจีบรอบตัวอย่างเช่นกระโปรงนักเรียนของนักเรียนหญิงนะลูกก็ควรจับจีบกระโปรงตามรอยพับแล้วก็รีดพับรอยจีบให้เรียบอีกทีหนึ่งโอเคต่อไปถึงขั้นตอนปฏิบัติแล้วขั้นตอนที่สามก็คือการตรวจสอบผลงานเนาะก็คือตรวจสอบดูว่าเสื้อผ้าที่รีดเนี่ยเรียบหรือไม่ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการปรับปรุงแก้ไขนะลูกก็คือถ้าพบว่าเสื้อผ้าที่รีดไว้เนี่ยไม่เรียบไม่เรียบควรนำมารีดใหม่อีกครั้งตามที่ teacher อธิบายเลยอ่ะทีนี้เขาถามว่าเมื่อรีดผ้าเสร็จแล้วควรปฏิบัติยังไงคะมีคนตอบ teacher ได้ไหมลองตอบมาก่อนเผื่อถูกเมื่อรีดผ้าเสร็จแล้วควรทำยังไง
พับเก็บ
แขวนใส่
พับผ้าเสร็จไว้แขวนแล้ว
พับเก็บ
แขวนใส่ไหม
ก็พับผ้า
ใส่
อะไรนะ
แขวนแล้ว
ครับ
ตู้
เก็บในตู้
พับเก็บใส่ตู้
เรารีดแล้วเราเราพับเหรอลูก
แขวนที่ไม้แขวนแล้วเก็บใส่ตู้
แขวนสิครับ
ใช่ใช่แต่อ่ะอันนั้นก็ถูกต้องแต่เขาบอกว่าถอดปลั๊กเตารีดนะลูกก็ปล่อยทิ้งไว้ให้เย็นแล้วก็เก็บให้เรียบร้อยแต่คนที่ใช้ไม้แขวนแขวนเสื้ออันนั้นก็ถูกต้องแต่อันนี้เขาเขาเขาแบบแหวกแนวอ่ะลูกเขาตอบว่าถอดปลั๊กเตารีดอ่ะต่อไปอ่ะคำถามทบทวนความรู้ก็คือเสื้อผ้าที่รีดเสร็จแล้วควรจะเก็บยังไงอ่ะอันนี้เขาถามตรงๆเลยนะ
ใส่ไม้แขวนและเก็บไว้ในตู้และแขวนที่ราวตู้
ข้อนี้ถูกต้องก็คือใส่ไม้แขวนเสื้อแล้วก็เก็บเก็บเข้าตู้เสื้อผ้าหรือว่าเขียนแขวนไว้ข้างนอกก็ได้นะลูกโอเคเรามาสรุปความรู้กันนะวันนี้สั้นๆเลยก็คือการรีดผ้าเนี่ยเป็นการดูแลรักษาผ้าโดยทำให้ผ้าเรียบด้วยความร้อนจากเตาซึ่งสามารถรีดผ้าตามขั้นตอนของกระบวนการทำงานได้อย่างที่เราเรียนมาเลยนะลูกโอเคจบแล้วง่ายไหมเร็วปะอ่ะทีนี้เปิดเปิดลำโพงได้นะลูกแล้ว teacher จะพาไปเล่นเกม
อร่อยเมื่ออร่อยเนื้อไก่
ฮัลโหลจ้ะอ่าค้างละหนึ่งอ่า
เป็นไรเฉย
อินเทอร์เน็ตละหนึ่งยังสะดุดอยู่ไหมลูก
หยุดนิดนึงอ่ะเฉย
อีกหนึ่งหายสะดุดยังลูก หายแล้วมั้งนะ
นะครับถ่ายนะครับ
โอเคเรามารีดเอ้ยเราเรามารีดค่ะไม่ใช่เรามาเล่นเกมกัน เต็ดเต็ดเต็ด อ่าเราจะแบ่งเป็นสี่ทีมนะลูกสี่ทีมก็คือห้าทับหนึ่งหนึ่งทีมห้าทับสองทีมที่สองห้าทับสามทีมที่สามแล้วก็ จี ไฟ ทีมที่สี่นะลูก จำทีมตัวเองไว้นะทีมที่หนึ่งก็คือห้าทับหนึ่งทีมที่สองห้าทับสองทีมที่สามห้าทับสามทีมที่สี่ไฟเนาะเราจะมาเล่นเกมตอบคำถามกันก็คือเปิดแผ่นป้ายแล้วจะมีคำถามอยู่เกี่ยวกับการรีดผ้าที่ teacher สอนไปนี่แหละอยู่ใน point เลยแล้วก็ถ้า นักเรียนตอบได้แผ่นป้ายนั้นจะได้กี่คะแนนจะได้ห้าหรือสิบหรือยี่สิบหรือยี่สิบห้านักเรียนก็เอาคะแนนนั้นไปให้ทีมทีมของตัวเองเลยแต่จะมีป้ายแจ็คพอตอยู่สองป้าย
แข่งสะสมคะแนนน่ะเหรอ teacher
อะอะไรนะ อะไรนะ
แข่งสะสมคะแนนกันน่ะเหรอ teacher
ใช่ใช่แต่ว่าจะมีสองแผ่นป้ายที่มันจะอาจจะแบบ เอาเอาคะแนนไปให้ทีมอื่นหรือว่าจะหักคะแนนทีมใดทีมหนึ่งแล้วแต่เราเลือกเนาะมันจะมีสองแผ่นป้ายที่มันเป็นแจ็คพอตให้เราทีมไหนจะได้ teacher ไม่รู้นะอ่ะโอเคเรามาลองเล่นกันดีกว่า อ่ะห้าทับหนึ่งเนาะทีมหนึ่งเลือกก่อนเลยลูกเอาเลขอะไรหนึ่งถึงสิบสอง ห้าทับหนึ่งอ่ะ
เจ็ดครับ
เจ็ดค่ะ
โอเคเจ็ดเจ็ด
เจ็ดครับ
อุ้ย
เจ็ดมีสามคน
อ่าแปลว่าอะไรลูกอันนี้ รู้ไหม give give ten point แปลว่า
สิบ
ก็คือเราให้สิบ
ได้คะแนนสิบคะแนน
กับทีมไหนก็ได้ อันนี้ได้แจ็คพอตแหละแต่ว่าแจ็คพอตมันจะเหลือแค่หนึ่งแผ่นป้าย อ่ะห้าทับหนึ่งจะให้ทีมสองหรือทีมสามหรือทีมสี่ลูก
สอง
ให้ห้า
ให้ทีมสอง
สี่
ทับสองใช่ไหม
ค่ะ
แล้วถึงสองก็ได้
เดี๋ยวไหมอ่ะ
ทีมสองจะได้สิบคะแนนนะ
สองครับสองครับ
โอเค
เย้
โอ้ my god มีคนโทรหา teacher ฮัลโหลค่ะ ต้องรอค่ะ teacher สอนสอนอยู่สักพักหนึ่งค่ะ อีกประมาณ
ติดลบแล้ว
รออยู่หัวหน้าห้องธุรการ
ซื้ออะไรอีก
ค่ะ
แล้วกระป๋องสีอยู่ไหน
อ่ะ ไปต่อไป ห้าทับสองลูก
ตะกร้าหวีไปไหน
ขอเลขเก้า
เลือกเลขไหนลูก
ฮะ
เลขเก้าครับ
เลข หกครับเลขหก
เลขมงคลเลขเก้าเลข
เก้าครับ
เขียน
เก้า
เลขหกหก
หก
อยู่ไหนอยู่นี่มัน
เก้าครับ
ลงมาอยู่นี่
เก้าเก้าเลขมงคลเก้า
เลขหกครับ
ตะกร้าหวีมาเลยนะ
เก้า
ที่หนัก
ขั้นตอนการรีดกระโปรง
เก้า
คืออะไรลูกขั้นที่หนึ่งเอาแบบคร่าวๆแบบไม่ต้องตก
เตรียมอุปกรณ์ครับ
ไม่ขั้นตอนรีดกระโปรง
พับจีบกระโปรงแล้วเอาเตารีดเอาเตารีดไปรีดค่ะ ให้มัน
ขั้นตอนที่หนึ่งนะการรีดกระโปรงนะ
ขั้นตอนที่หนึ่ง
ขั้นตอนที่หนึ่งอ่ะให้โอกาสตอบอีกครั้งหนึ่ง ขั้นตอนที่หนึ่งในการรีดกระโปรงคืออะไรลูก
เปิดหนังสือหาด้วย
ตอบด้วยความมั่นใจ ถ้าถ้าผิดก็คือได้คะแนนถ้าถ้าไม่ถ้า เอ้ยถ้าผิดไม่ได้คะแนนถ้าตอบถูกก็คือได้คะแนนอ่ะ
ถ้าผิดได้คะแนน
ถ้าถ้าถ้าผิดไม่ได้คะแนนอ่ะ ตอบด้วยความมั่นใจอีกหนึ่งครั้งลูกห้าทับสองขั้นตอนรีดกระโปรงขั้นที่หนึ่งคืออะไรคะ
ได้ยี่สิบคะแนนเลยได้เนี่ย
ใช่แต่ยี่สิบคะแนนถ้าตอบได้อะเอ้ยแต่ไม่เป็นไรดิทีมสองมีคะแนนบวกมาตั้งสิบคะแนน อ่ะตอบมาสิลูก
ทีมหนึ่งโดนหักไปสิบคะแนนอ่ะ
ขั้นตอนที่หนึ่งคืออะไร
ตัวแล้วไงล่ะ ไม่ได้อ่านด้วย
อ่ะตอบมาสักหนึ่งคนก็ได้เดี๋ยว teacher จะบอกว่าถูกหรือผิด
รีดจีบก่อน
รีบจับจีบใช่ไหมลูกรีบรีบจีบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าเรามาเช็คคำตอบกันดีกว่า คำตอบก็คือรีดขอบกระโปรงด้านในและด้านนอกเนาะแล้วจึงไปรีดตัวโปรงไอ้ที่
teacher เขาให้เล่นเกม
คือขั้น อ่า teacher ไม่บอกอ่าที่ข้อนี้ตอบผิดนะลูก
เขาให้
A ก็คือไม่ได้คะแนนไปนะคะยี่สิบคะแนน ต่อไปทีมสามห้าทับสามห้าสามเลือกป้ายไหนลูก
อัน
เอาแปดเลย teacher เอาแปดเลย
แปด
teacher
แปดครับ อันแปดเลย
โอ โอเคแปด
แปดเลย teacher แปด
อ่าวัตถุประสงค์ในการรีดผ้าคืออะไรลูก
แปด
มีมี
ก็ได้ห้าคะแนน
อันที่ teacher เคยบอก
อันหนึ่งนะ teacher ขอหาก่อน
บอกมาแค่เดียวก็ได้ อันใดหนึ่งก็ได้ เพราะว่านี้ข้อนี้ห้าคะแนน วัตถุประสงค์ที่เรารีดผ้าคือ
วัตถุ
วัตถุประสงค์ teacher พูดแรกๆเลยอะ
รี
ฮะ
นั่นน่ะสิลืมไปแล้ว
มันง่ายมากเลยนะคือรีดผ้าเพื่ออะไรอะลูก เรารีดผ้าเพื่ออะไร
การรีดเรียบ
Teacher ทำไมของห้าทับสามมันง่ายจังเลย
ได้เขายังไม่บอก
แล้วห้าสองอย่าตอบ
เอาห้าแล้วสามต่อสิลูก เรารีดผ้าเพื่ออะไรคะ ไม่รู้จริงๆเหรอเนี่ย
การรีดให้มันเรียบมันเกิดมันเป็น
อะไรนะ
ให้ผ้าเรียบอย่าง
เออ
ทำให้ผ้าเรียบ
แค่นั้นแหละรีดผ้าไม่
การทำให้ผ้าเรียบ
จุดประสงค์อื่นก็คือรีดให้ผ้าเรียบแล้วก็ช่วยงานบ้านคุณพ่อคุณแม่แค่นั้นเองไม่เห็นจะต้องคิดเยอะเลยอ่าโอเคตอบถูกต่อไป จี ไฟ ลูก จี ไฟ แผ่นป้ายไหนคะ
เอาเลขหนึ่ง
ฮะ ทำไมพูดเบาจังเลยอะลูก
เขาบอกว่าเอาเลขหนึ่ง
สิบสอง
ฮะ ไม่มีแรงหรือเปล่ากินข้าวหรือยัง จี ไฟ เลขเลขไหนลูก
สิบสองครับ
สิบสองนะสิบสองโอเค
สอง
ขั้นตอนการรีดกระโปรงขั้นที่สองคืออะไรคะสิบห้าคะแนนเนี่ย ขั้นตอนที่สองการรีดกระโปรง
อะไร
อ่าตอบ
มันไม่มีในหนังสือแบบ
ไม่มีก็บอกแล้วว่าอยู่ใน PowerPoint Teacher เลย
รีบไอรีบจีบ
รีดจีบใช่ไหม โอเคถูกไหมนะอ่าถูกต้องเนี่ยรีดกระโปรง จีบรอบตัวอ่ะ ถูกต้องได้ไปสิบห้าคะแนนอ่าต่อ
ได้เยอะ
โหได้ตั้งสิบห้า
ไปมา หนึ่งแก้ตัวหน่อยลูกห้าทับหนึ่งเลขอะไรคะ
เลขสามครับเลขสามครับ
สามครับ
เลขสอง สาม
อ่ะสาม
สองดีกว่า
สาม
สามแล้วอ่ะ
สอง
ภาพนี้คือขั้นตอนการรีดกางเกงขั้นตอนใดลูกมันมีทั้งหมดกี่ขั้นตอนนะสี่ปะ
โห รู้เลย
เนี่ยลูกในรูปมันก็บอกชัดอยู่เด้อ ในรูปเนี่ยเตารีดกำลังรีดอะไรอยู่รีดตรงรีดส่วนไหนของกางเกงนะ
ขั้น
ส่วนนอกหรือส่วน
ตรง
ขั้นตอน
ใน
ที่หนึ่ง
กางเกงครับ
ขั้นตอนที่หนึ่งใช่ไหมลูกเขารีดอะไรคะขั้นตอนที่หนึ่ง
ใช่ค่ะ
ฮะ
รีดกระเป๋า
ขอรีดหน่อย
รีดกระเป๋า
กางเกง
ขั้นตอนที่หนึ่งนะถูกไหมอ่าถูกต้องก็คือรีดขอบกางเกงด้านในและด้านนอกเป็นกระเป๋าแล้วก็รีดกระเป๋าทุกใบถูกต้องได้ไปสิบคะแนนแล้วก็ไปหักลบกับที่ติดลบสิบคะแนนนะลูกก็คือ
ศูนย์
นะคะโอเค อ่ะอย่างน้อยเราก็ไม่ติดลบ
ก็ยังดีกว่าติดลบอ่ะศูนย์ก็ยังดีกว่าติดลบ
ใช่ เอาต่อไปห้าทับสองลูกเลขอะไรคะ
เลขหก teacher เลขหก teacher
หก teacher หก
เลข
อ่ะหก
สอง
หกเลย teacher
หกโอเค
หกครับ teacher หก
ขั้นตอนวิธีการรีดผ้าแบบสั้นๆมันมีอะไรบ้างลูก ขั้นตอนวิธีการรีดผ้าหนึ่งตึ๊ดสองตึ๊ดมันมีกี่ขั้นตอน
พรมน้ำใส่
สั้นๆอะฮะ
น้ำค่ะพรมน้ำใส่เสื้อผ้า
เอาพรมน้ำแล้วอะไร
อมน้ำให้เสื้อผ้ามีความ
จืด
พรมน้ำแล้วอะไรอีก
ชื้น ก่อนรีด
พรมน้ำแล้วอะไรอีก
รีด
ออกแรงกดเตารีดตาม
อันนี้อ่านตามหนังสือนะ teacher รู้ พรมน้ำแล้วอะไรต่อนะ
รีดแล้วก็เก็บจบ
อ่ารีด
เลยค่ะเริ่มรีด
แล้วก็ลงมือรีด พอรีดเสร็จแล้วทำไงต่อคะรีดเสร็จแล้วเรารีดเสร็จแล้วทำไงต่อ
ตรวจสอบผลงาน
รอให้ผ้า
ของตัวครับ
ตรวจสอบแล้วทำไงต่อ
แห้งเอ้ยรอเก็บนี้เสร็จรอให้ผ้าเย็นแล้วก็จะเก็บ
สอบผลงานค่ะ
อ่าตรวจสอบแล้วไงต่อคะ
แล้วก็ปรับปรุงแก้ไขค่ะ
แขวน
ถูกต้องทั้งหมดเลยดีพรมน้ำรีดผ้าตรวจสอบแก้ไขปรับปรุงถูกต้องเอาไปสิบคะแนนเลยห้าทับสอง ต่อไปค่ะห้า
ยี่สิบแล้วพี่หนึ่ง
ไปดีกว่าเปิดกล้องดีกว่า
ห้าทับสามเลขอะไรนะ
ห้าเลย
ไม่เอามาเป็นห้าทับสองนะ
เอาห้าไม่เอาห้าไม่เพื่อน
ห้าทับสาม
เลขหนึ่งไหม อ่าก็ได้เอาห้าเอา
ห้าก็ได้ที่ห้าก็ได้
เอาเลข
ห้าห้าเอาห้า
ห้าดิเชอร์
ไปห้า
เอาห้า
เสื้อผ้าที่รีดเสร็จแล้วควรจัดเก็บอย่างไร
โอ้โหได้ห้าจริง
โอ้ เอาใส่อันนี้ teacher เขาเรียกว่าใส่ตู้ teacher เอาแขวนแล้วก็ใส่ตู้
แขวนไม้แขวน
แขวนแขวนใส่อะไร
เอาพับใส่ตู้
แขวนแล้วก็ใส่ตู้
แขวนใส่อะไร
แขวนใส่ตู้
อ่าแขวนได้ห้าคะแนนเนาะถูกไหม อ่าใช่ใส่แขวนใส่ไม้แขวนเก็บในตู้เสื้อผ้าหรือแขวนไว้บ้านด้านหน้าก็ได้เอาไปห้าคะแนน
แล้วตู้
ต่อไป
อ้าวทำไมได้ห้าคะแนน
เอามันแล้วแต่ไงแต่ละแต่ละป้ายมันไม่เท่ากัน ป้ายยี่สิบแล้วแต่
ทำไมมันง่ายจังได้ห้าคะแนน
ต่อไปทีมที่สี่ก็คือ จี ไฟ เลขอะไรดีลูก เลขหนึ่งนะ
ทำไมได้ห้าง่ายจัง ทำไมผมได้ง่ายจัง
เลขหนึ่งนะจี ไฟ เปิดแล้วนะ
โอ้ยหักคะแนนแน่เลย
อ่าเปิด จี ไฟ อ่าภาพนี้คือขั้นตอนการรีดกางเกงขั้นตอนไหนคะ
โชคดีจังเลย
โอ้
อันนี้บอกให้ขั้นตอนที่ไหน
ขั้นตอนที่สอง
ง่ายมากอะ
ขั้นตอนที่สองใช่ไหม อ่าเรามาดูกันว่าใช่ขั้นตอนที่สองไหม
ใช่ถูก
อ่าถูกต้องก็คือรีด
ตอนที่สอง
เกงเนาะแล้วก็ถ้ามีจีบก็คือใช้หมอนรีดจีบอีกทีหนึ่งเนาะอ่ะถูกต้องเอาไปสิบห้าคะแนนอุ้ยตอนนี้
ค่ะ
คะแนนห้า
ทีมไหนชนะอยู่เนี่ย
สามสิบ สามสิบคะแนนโอถือเชื่อครับ
อ่าต่อไปทีมหนึ่ง
โอ้
หนึ่งอย่าลืม
ห้าทับหนึ่งสู้เขาหน่อยลูกห้าทับหนึ่งเลขอะไรคะ
แอนทีไฟ นะ
สอง
สอง
สองครับ
สองครับ
สองโอเค
สองครับ
หนึ่งเลขสองอันนี้อะไรอ่ะ
อืมห้าทับสาม
อันนี้คืออะไร กับทีมไหนลูก
ลดลดแต้มไหมเชื่อ
กับทีมไหนลูก
เอ้ยหรือเพิ่มแต้ม
อ่าไม่รู้เอาทีมไหนสองสามสี่
ออ teacher ลดลดคะแนนเพื่อนเหรอ
สี่สี่ สี่
อ่า
ทีมสามทีมสาม
ตีเลยพี่
สี่
ไม่รู้
สี่
สี่สี่
สี่สี่สี่
สี่เลยสี่เลย
ลูก
สี่เลยสี่เยอะ
สี่สี่ สี่
สี่เยอะ
เพื่อสี่
สี่นะ
ว้า
สี่ สี่ใช่ไหม
สี่ ทีมสี่
อ่ะ
teacher
โอเค
ลบคะแนน
นี่ค่ะ
ที่เขาสลับเขาสลับคะแนนกันลูก อย่าโกรธเพื่อนนะไม่เป็นไร
เหลือศูนย์เหรอเนี่ยไม่เห็นเลย
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรใจเย็น
สี่ได้เยอะดีนะ
เกมนี้มันไม่มีบทลงโทษไม่เป็นไร โอเคต่อไปทีมที่สองห้าทับสองเอาเลขไหนลูก
สิบ
สิบ teacher
สิบ teacher สิบสิบ
สิบครับสิบสิบครับ teacher
ครับ ครับ
อ่าภาพนี้คือขั้นตอนการรีดกางเกงขั้นตอนไหนคะ
โอ้โห
ตอนที่สาม
ยี่สิบห้าคะแนนเลยนะ
ตอนที่สามครับ
ตอนที่สาม
สามครับ
ขั้นตอนที่
แน่นะ
สามครับ
สามครับ
เค้ก
แต่ได้คะแนนเยอะเยอะ
ผิดลูกตอนที่สี่ลูกขั้นตอนที่สี่ก็คือรีดส่วนรีดส่วนของกางเกง
โอ้ ยี่สิบห้าคะแนนน่ะ
อ่ายี่ห้าคะแนนอดไปนะคะ
ยี่สิบห้าคะแนน
อดไปนะจ๊ะ
ทีมหนึ่งชนะแน่
ต่อไปทีมที่สาม
เอาเอาเลขอะไรดีอะ
เอ้ยเชื่อทีมหนึ่งได้แจ็คพอตทั้งสองอันเลยเชื่อ
เอาเลขอะไรดี
สิบเอ็ดแล้วไหมเพื่อนสิบเอ็ด
ทีมหนึ่งอะ
เอาสิบเอ็ด ก็ได้ก็ได้เอาสิบเอ็ดก็ได้
อ่าง่ายๆและอ่ะขั้นตอนไหนลูกในวันลูกเนี่ย
สามครับสามสาม
สามใช่ไหม อ่าถูกต้องก็คือรีดหลังกางเกง
สามครับ เป็นไง
ได้ยี่สิบคะแนน
บอกแล้วสามสิบ
เสมอกันนะเนี่ย
ยี่สิบคะแนน
ต่อไปจีไฟ
ที่
คะแนนเท่าทีมหนึ่งแล้ว
ไฟ อ่ะวัสดุและอุปกรณ์ในการรีดผ้ามีอะไรบ้างลูกบอกมาคร่าวๆก็ได้ว่ามีอะไรบ้าง
อ๋อ ง่ายง่าย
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 รีด
ผมบอกไปยังไงก็แพ้
รีด
อ่ะ
อะ
หมอนลงรีดกระบอก
รีด
ทีมสี่อะ
ฉีดน้ำตะกร้าใส่ผ้าไม้แขวนเสื้อ
บอกฉีดน้ำ อ่า ถูกต้องนะคะเอาไปสิบห้าคะแนน
หมดแล้ว
เรียบร้อยลูก ทีมไหนทีมไหนทีมไหนชนะบ้าง
หนึ่งกับทีมสาม
ดูเด็กเต้นดิ
หนึ่ง
สาม
ทีมหนึ่งกับทีมสาม
โอ้ teacher ทำไมเด็กมันเต้นนะ teacher ทำไมเด็กมัน
ชนะไปนะลูก เออเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นได้ก็ไม่รู้นะลูกเพราะว่าทีมหนึ่งตอนแรกติดลบด้วยนะเออเขาได้ถึงสามสามสิบคะแนนเนี่ยตบมือลูก ตบมือให้เพื่อน
เขาขโมยทีมสี่ teacher เขาปล้นทีมสี่ไป teacher
อะไรก็เกิดขึ้นได้ไง
อยู่ดีๆก็กลายเป็นศูนย์
สัปดาห์หน้าอาจจะเล่นเกมนี้ เรื่องใหม่หรือว่าอาจจะมีเกมใหม่ก็ได้เนาะเดี๋ยวเราไปติดตามชมอาทิตย์หน้าเอ้ยอาทิตย์หน้าสอบนี่นะ
เอาการเกษตรได้ไหม
อาทิตย์หน้าสอบเราไม่เจอกัน test สองนะลูก test สองเราจะสอบ รู้แล้วใช่ไหมว่าสอบหน่วยที่เท่าไหร่บ้าง ยัง
หนึ่งสองสามครับ
ไม่ใช่
ตาครับ
สองกับสามพอ หน่วยที่สองกับหน่วยที่สามเนาะปห้าไปทบทวนมาลูกข้อสอบไม่ยากเอาเราเราเรียนกันไปหมดแล้ว เอาโอเคต่อไปเพื่อจะ ถ่ายรูปเปิดกล้องลูกเปิดกล้องใครที่ยังไม่เปิดกล้อง
ใช่ครับมีการบ้านไหมครับ
เปิดกล้องเลย
มีการบ้านไหมครับ
แต่มันไม่มีครับ มาเปิดกล้องไอรดา
สุปที
ชุมพลพัฒน์ปัญญากร รามีนเปิดกล้องค่ะ นัทธิดาคำพีระสิริวานเปิดกล้องค่ะ